ครับผมก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม อันดอกนี้คือคิวตี้สตาร์นะครับผมดอกชั้นเดียว กับวันที่ร้อนๆตัวนี้จะบานนานแล้วสีก็เลยชืดๆหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นสโนไวท์แหมนึกนานเนาะสโนไวท์ ตัวนี้ก็เป็นสีชมพูสวยๆหวานๆนะครับผมก็ อันนี้ต้นอ้วนๆสมบูรณ์นะตัวนี้ ตัวนี้อาจจะขาดน้ำนิดนึงแต่ว่าหัวตึงเข้ามาแล้วนะสมบูรณ์โอเคเข้ากัน ก็ดีกว่าปล่อยไว้ให้ไก่ทำหักนะ เพราะในกิ่งอ้วนดีนะ สามตัวนี้สองร้อยนะครับผม สามตัวนี้สองร้อย ก็ไม่มีอะไรมาถ่ายหรอก มายังไม่ได้จัดการเรื่องเรื่องอะไร ยังไม่ให้น้ำก็เรื่องการทำงานหาก็มีถามมาผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้ดูเช่นกันนะครับผม ไม่รู้วันนี้รู้แค่ว่าร้อนมากๆ ร้อนมากเลยครับผมร้อนที่สุดเลยที่ศรีสะเกษนะครับผมก็ถามมาว่าน้องมี เอฟ ซี เข้ามาใหม่ด้วยมีที่ทักเข้ามาใหม่ ทางไลน์ว่าอยู่จังหวัดไหนเนาะอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมศรีสะเกษครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชม ไม่มีงานอะไรทำให้ดูวันนี้เพราะมันร้อนมากๆเลย ผมก็เพิ่งกลับถึงบ้านนี่แหละ ร้อนเกินไป โอเคนะครับผมก็อันนี้สวยนะ อันนี้ไม้สมบูรณ์ดีนะต้นนี้ ตัวนี้ก็โอเคกิ่งกำลังสมบูรณ์เราไปเลี้ยงเอาอีกนิดหน่อยก็เป็นไม้ตัวที่สมบูรณ์มีกิ่งเดิมให้ด้วย อันนี้คิวที่สตาร์สองต้นนี้สองร้อยนะครับผมสองร้อย โอเค เท่านี้เนาะขอบคุณที่สุดเลยขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณทุกท่านด้วย ขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ